สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้เราก็มาชมคลิปของน้องขวัญพระบ้านนะคะ เราพบกันใน EP ที่ 274 นะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ 3 เมษายนนะคะ วันนี้เหมือนดังเช่นเคยนะคะ เอาใจคนนอนดึกนะคะ น้องขวัญก็มาลงคลิปให้ได้รับชมรับฟังช่วงดึกๆนะคะ วันนี้ สำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้เข้านอนนะคะ หรือว่าเสร็จสิ้นว่างเว้นจากภารกิจนะคะ น้องขวัญก็อยากจะเชิญชวนให้ลองเปิดใจเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิปของน้องขวัญพระบ้านดูก่อนนะคะ ร้านของน้องเป็นพระบ้านๆนะคะ ราคาหลักร้อย เน้นย้ำนะคะว่าเป็นพระบ้านราคาหลักร้อย บางเหรียญน้องทราบที่มาบางเหรียญน้องไม่ทราบที่มานะคะ ทางนี้ทางนั้นนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาชมแล้ว พี่ไม่ต้องใจร้อนนะคะ ไม่ต้องใจร้อนเลยน้องบอกเลยนะคะ ชมไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ถูกใจเหรียญไหนชอบเหรียญไหนนะคะ หรือว่าลังเลใจยังไงนะคะ ช่องทางการติดต่อน้องได้แปะไว้ให้ที่หน้าจอแล้วนะคะ คือ 0866795644 นะคะ พี่ๆสามารถทัก ID Line นะคะ เป็นเบอร์เดียวกันคือ 0866795644 นะคะ บวกเพิ่มเพื่อนนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มการตัดสินใจได้นะคะ และร้านของน้องนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้าใหม่นะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ร้านของเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง ลูกค้ารับของจากเจ้าหน้าที่ที่หน้าบ้านนะคะ แล้วชำระเงิน น้องบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ แต่หากลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกโอน รายการโอนน้องส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ และเมื่อลูกค้าเปิดใจเข้ามาแล้วนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ พี่อย่าลืมกดติดตามนะคะ พี่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องขวัญพาบ้านนะคะ และกดกระดิ่งเปิดการแจ้งเตือนนะคะ เวลาน้องลงคลิปจะมีการแจ้งเตือนไปหาคุณลูกค้านะคะ แต่หากถ้าว่าลูกค้าไม่ได้กดกระดิ่งไม่เป็นไรนะคะ รอชมคลิปของน้องในทุกๆวันนะคะ บางวันน้องอาจจะลงช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มอย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้า 2 ทุ่ม 3 ทุ่มน้องไม่ลง ก็อาจจะเป็นช่วงประมาณ 9 โมงเช้านะคะ แต่ว่าทางที่ดีนะคะ ลูกค้ากดติดตามไว้ดีกว่านะคะ เพราะถ้ากดติดตามจะไม่พลาดในทุกๆ EP เลยนะคะ ที่น้องลงคลิปให้รับชมรับฟังนะคะ แล้วก็แม่ค้าขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะ ลูกค้าเข้ามาแล้ว กดถูกใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ และไม่เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้น้องลงคลิปให้ช่วงดึกๆนะคะ ก็จะ แนะนำทีละรายการนะคะ แล้วก็จะกระชับเวลาให้ด้วยนะคะ บางเหรียญบางรายการพูดไม่ชัดเจนทักท้วงน้องได้เลยนะคะ เราก็ไปที่เหรียญแรกเลยนะคะ ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะคะ ลูกค้าอย่าลืมนะคะเข้ามาแล้วนะคะ กดถูกใจกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแม่ค้าร้านน้องขวัญพระบ้านด้วยนะคะ รายการแรกรายการนี้นะคะ เป็นหล่อสมเด็จโตนะคะ หล่อสมเด็จโตนะคะ ออก เป็นรูปหล่อโบราณโบราณนะคะนี่ มีการลงรักปิดทองแบบนี้นะคะนี่ ใต้ฐานนะคะ เป็นหล่อสมเด็จโตนะคะ นี่รายการแรกเลยนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้นะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย ลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะ กดถูกใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ ไม่ต้องใจร้อนชมไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆนะคะ นี่เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะ หล่อสมเด็จโตเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ รายการแรกน้องเปิดให้เลยนะคะ300บอกแล้วนะคะ ร้านของเราราคาแบ่งปันราคาเป็นกันเองนะคะ รายการแรก300รายการที่2นะคะ รายการที่2เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ เป็นเหรียญเล็กๆนะคะ ออกวัดป่าอุดมสมพรนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ เป็นเหรียญกลมๆเล็กๆน่ารักน่าใช้นะคะนี่ เล็กๆน่ารักน่าใช้ให้ลูกให้หลานได้คล้องใช้ได้นะคะ ด้านหลังค่ะ วัดป่าอุดมสมพรนะคะ เล็กๆน่ารักน่าใช้รายการนี้300 300นะคะ รายการที่3นะคะ รายการที่3เป็นพระไพรีพินาศนะคะ ออกวัดบวร เป็นเหรียญลงยาพระไพรีพินาศนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้พร้อมใช้พร้อมขึ้นคอแบบนี้เลยนะคะ พระไพรีนะคะ เป็นลงยาสีเขียวแบบนี้นะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะ เล็กๆกระทัดรัดนะคะ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่4นะคะ รายการที่4เป็นพญาเขี้ยวหมูนะคะ เป็นพญาหมู นี่นะคะ เป็นพญาหมูเขี้ยวเพชรของหลวงปู่กาหลงนะคะ นี่เนื้อหารายละเอียดบอกไว้แบบนี้นะคะ พญาหมูเขี้ยวเพชรนะคะ ของหลวงปู่กาหลงนะคะ อักขระรายยันใต้ฐานนะคะ อักขระรายยันใต้ฐาน นี่มีการลงรอยอักขระรายยันแบบนี้นะคะ ถ้าภาพไม่ชัดเจนนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ลูกค้านี่ใต้ฐานนะคะ สวยๆนะคะ ถ้าภาพไม่ชัดเจนยังไงขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ รายการนี้500 500นะคะ รายการที่5นะคะ รายการที่5นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ วัดเครือวัน เป็นพระปิดตาของหลวงพ่อแก้วนะคะ ออกวัดมาลัยนะคะ ออกวัดมาลัย ขออภัยนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองเลี่ยมใส่กรอบให้หนาๆแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้สวยๆหนาๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระปิดตาเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ ด้านหลังนะคะ รายละเอียดด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ กติกาของร้านเราง่ายๆนะคะ หากลูกค้าต้องการปิดเหรียญไหนแจ้ง EP และลำดับเหรียญนะคะ ลูกค้าชอบเหรียญไหนรายการไหนนะคะ แจ้ง EP และลำดับเหรียญนะคะ รายการนี้รายการที่5นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ 400 400นะคะ รายการที่6นะคะ รายการที่6เป็นพระยอดขุนพลนะคะ เป็นพระยอดขุนพลเนื้อสำริดนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ นี่ สวยๆเดิมๆนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย เก่าเดิมสวยดีแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นเนื้อสำริดนะคะ ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ รายการนี้300 300นะคะ รายการที่7นะคะ รายการที่7เป็นเหรียญกลมของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ เป็นเหรียญกลมนะคะของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกงานวางศิลาฤกษ์นะคะ ศาลาการประเรียนวัดละหารไร่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ นี่ ใบหน้าท่านชัดๆนะคะ ใบหน้าท่านชัดๆ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย ตอกโค้ดชัดเจนนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญกลมๆนะคะ ใหญ่กว่าขนาดเหรียญ ใหญ่กว่าเหรียญ10 บาทนะคะ มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่4 เซน 4 เซนนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่4 เซนนะคะ รายการนี้500 500นะคะ รายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 เป็นสมเด็จแหวกม่านของหลวงพ่อกวยนะคะ สมเด็จแหวกม่านของหลวงพ่อกวยนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยพร้อมใช้แบบนี้นะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้พร้อมใช้พร้อมขึ้นคอแบบนี้เลย นี่ เนื้อหารายละเอียดตามนี้นะคะ มีลงรักปิดทองนะคะ สมเด็จแหวกม่าน รายการนี้นะคะ 400 สวยๆเดิมๆแบบนี้ 400 นะคะ รายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 9 นะคะ เป็นเต่าหล่อนะคะ เป็นเต่าหล่อทรงรถถังนะคะ ของหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ นี่ นานๆเจอนะคะ นานๆเจอเนื้อหารายละเอียดแบบนี้นะคะ เป็นเต่านะคะ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้นะคะ อักขระรายยันต์ชัดเจนตามนี้เลย นี่นะคะ ลงอักขระรายยันต์ตามนี้เลยนะคะ ลูกค้า เต่าหลวงปู่หลิวรายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 10 นะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้แบบนี้นะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะ รายการที่ 10 นะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะ รายการที่ 10 300 300 นะคะ รายการที่ 11 นะคะ เป็นพระผงนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ เป็นพระผงหลวงปู่ศิลานะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยนะคะ ด้านหลังเป็นยันดวงเศรษฐีแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นยันดวงเศรษฐี รายการนี้สวยมากนะคะ นี่ หลวงปู่ศิลานะคะ มีลงรักปิดทองแบบนี้นะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันดวงเศรษฐีนะคะ ด้านหลังเป็นยันดวงเศรษฐี หลวงปู่ศิลานะคะ ออกวัดโพสีสะอาดนะคะนี่ สวยมากนะคะ รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 เป็นพระพิมพ์นางพญานะคะ เป็นพระพิมพ์นางพญานะคะ พร้อมตลับสแตนเลสแบบนี้ 1 ใบนะคะ ให้พร้อมตลับสแตนเลสแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระพิมพ์นางพญานะคะ นี่ สวยๆเดิมๆนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ลูกค้าชมไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องใจร้อนนะคะ เอาให้ชอบ เอาให้ใช่ ดูเอาให้ถูกใจนะคะ รายการที่ 12 ก็ 300 300 นะคะ รายการที่13นะคะ รายการที่13เป็นพระผงสุพรรณนะคะเป็นพระผงสุพรรณเลี่ยมใส่กรอบให้แบบนี้นะคะ เลี่ยมใส่กรอบพลาสติกให้พร้อมใช้แบบนี้เลย นี่พี่ดูผิวดูเนื้อนะคะดูผิวดูเนื้อแบบนี้เลย ดูผิวดูเนื้อแบบนี้นะคะสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ นี่ สวยๆเดิมๆนะคะสวยๆเดิมๆหากลังเลใจยังไงขอภาพเพิ่มเติมได้ทุกเหรียญทุกรายการนะคะรายการที่13 400 400นะคะ รายการที่14นะคะ รายการที่14เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ นี่ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยค่ะ ด้านหลังค่ะ ออกวัดมหาธาตุนะคะหลวงปู่ทวดรายการนี้รายการที่14 300 300นะคะ รายการที่15นะคะ รายการที่15เดี๋ยวนะ เก่ามากนะคะนี่ เก่ามาก เป็นหลวงพ่อเงินนะคะหลวงพ่อเงิน นี่ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะเก่าๆเดิมๆสวยดีเลยนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นเหรียญที่ระลึกฉลองตาตั้งหลวงพ่อน้อมนะคะหลวงพ่อน้อมนะคะด้านหลังเป็นยันห้าแบบนี้นะคะเนื้อหารายละเอียดเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะหลวงพ่อเงินนะคะรายการนี้ เก่าๆเดิมๆสวยดีแบบนี้นะคะเก่ากึกเลยนะคะรายการนี้500 500นะคะ เป็นเหรียญฉลองตาตั้งหลวงพ่อน้อมนะคะรายการที่15ต่อไปรายการที่16นะคะ รายการที่16เป็นเหรียญพระครูเดิมหรือหลวงพ่อเดิมนะคะหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพนะคะ เนื้อหาเก่าๆเดิมๆนะคะเก่าๆเดิมๆรายละเอียดตามนี้เลยนะคะลูกค้า รายละเอียดตามนี้เลยนะคะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ ด้านหลังค่ะ รายการนี้300 300นะคะ รายการที่19นะคะ รายการที่17รายการที่17เป็นเหรียญหลวงพ่อสุขนะคะ หลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะคะเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ รายการที่17นะคะรายการนี้เหรียญไม่หนานะคะเป็นเหรียญบางๆออกวัดโพไซทองนะคะ หลวงปู่สุขนะคะ นี่เป็นเนื้อกระไหลทองสวยๆเดิมๆนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย รายการนี้400 400นะคะ รายการที่18นะคะ รายการที่18เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นห่วงเชื่อมนะคะ นี่เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะเนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ รายการนี้300 300นะคะ รายการที่19นะคะ รายการที่19เป็นเหรียญหล่อเจ้าแม่ทับทิมนะคะ เป็นเหรียญหล่อเจ้าแม่ทับทิมนะคะเป็นหล่อทรงสแตมแบบนี้นะคะเป็นหล่อทรงสแตมแบบนี้เลยเป็นเนื้อ ชิ้นเป็นเนื้อโลหะนะคะนี่ เหรียญหล่อเจ้าแม่ทับทิมนะคะ ด้านหลังค่ะ มีการลงรอยจานอักขระนะคะด้านหลังมีรอยลงจานอักขระนะคะหลังเรียบนะคะแต่มีการลงรอยจานอักขระนะคะรายการนี้300 300นะคะ รายการที่20นะคะ รายการที่20เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อทวดด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะรายการนี้ สวยๆเดิมๆนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะรายการนี้ก็300 300นะคะ รายการที่21นะคะ รายการที่21เป็นหลวงปู่ขาวนะคะออกวัดถ้ำกองเพลจังหวัดอุดรนะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นเนื้อนิกเกิลนะคะรายการนี้ หลวงปู่ขาวนะคะ วัดถ้ำกองเพลเนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะเนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย อักขระรายยันมองเห็นชัดเจนนะคะอักขระรายยันมองเห็นชัดเจน รายการนี้300 300นะคะ รายการที่22นะคะ รายการที่22เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะรายการที่22ด้านหลังค่ะ ด้านหลังอักขระลายยันต์พอมองเห็นชัดเจนนะคะ รายการนี้300 300นะคะ รายการที่23นะคะ รายการที่23เป็น พระครูประหลัดโสพลนะคะ พระครูประหลัดโสพลนะคะ เก่าๆเดิมๆนะคะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย ออกวัด หนองบัวทองนะคะนี่ ออกวัดหนองบัวทองรายละเอียดด้านหลังค่ะ รายการนี้300 300นะคะ รายการที่24นะคะรายการที่24เป็นเหรียญหลวงพ่ออุ่มนะคะหลวงพ่ออุ่มวัดไผ่ต่ำนะคะ หากเหรียญไหนรายการไหนภาพไม่ชัดเจนนะคะหรือว่าน้องพูดไม่ชัดเจนยังไงลูกค้าสามารถทัก ID Line บวกเพิ่มเพื่อนขอภาพเพิ่มเติมได้ทุกเหรียญทุกรายการเลยนะคะ แต่หากเหรียญไหนรายการไหนน้องพูดผิดไปบ้างน้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะคะลูกค้า รายการที่24นะคะหลวงพ่ออุ่มวัดไผ่ต่ำนะคะเป็นเหรียญบางๆนะคะรายการนี้400 400นะคะ รายการที่25นะคะ รายการที่25เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะนี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่26นะคะ รายการที่26เป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะคะ หลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะคะ เป็นห่วงเชื่อมนะคะรายการนี้ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะลูกค้าเนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย ลูกค้าไม่ต้องใจร้อนนะคะชมไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆเลือกเอาให้ถูกใจนะคะ ชอบรายการไหนแจ้ง EP และลำดับเหรียญนะคะ รายการนี้400 400นะคะหลวงพ่อม่วงนะคะ รายการที่27นะคะ รายการที่27เป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะคะ ด้านหลังเป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นเหรียญบางๆนะคะเหรียญไม่หนานะคะเหรียญบางๆ หลวงพ่อเขียนนะคะ ออกวัดสำนักขุนเนนจังหวัดพิจิตรนะคะรายการนี้400 400นะคะ รายการที่28นะคะเป็นหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่28เป็นหล่อหลวงปู่ทวดนะคะด้านหลังแบบนี้นะคะเนื้อหาด้านหลังนะคะ รายการนี้300 300นะคะ รายการที่29นะคะ รายการที่29เป็นพระแก้วมรกตนะคะเป็นเหรียญกลมๆนะคะพระแก้วมรกตนะคะเป็นเนื้ออัมปาก้านะคะ เหรียญกลมๆขนาด2บาทนะคะ นี่ ด้านหลังค่ะ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่30นะคะ รายการที่30เป็นเหรียญป้องอ้อยนะคะเป็นเหรียญป้องอ้อยของหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วนะคะ เป็นเหรียญป้องอ้อยหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วนะคะ รายการนี้ก็400 400นะคะ รายการที่31นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพานนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อพานนะคะรายการที่31นะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย รายการนี้ก็300 300นะคะ ด้านหลังนะคะด้านหลังเป็นตะกรุดคู่แบบนี้นะคะรายละเอียดด้านหลังสร้างในปี2538นะคะ รายการนี้300รายการที่32นะคะ รายการที่32เป็นเหรียญพ่อท่านนุ้ยนะคะ เนื้อหารายละเอียดเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะเก่าๆเดิมๆสวยดีแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ รายละเอียดด้านหลังนะคะ พ่อท่านนุ้ยรายการนี้500 500นะคะ รายการที่33นะคะ รายการที่33เป็นพระผงหลวงพ่อเงินนะคะเป็นพระผงหลวงพ่อเงินนะคะ ออกวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะ พระผงหลวงพ่อเงินนะคะรายการที่ 33 400 400นะคะ รายการที่34นะคะ รายการที่34เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นเหรียญพระครูธรรมกิจโกศลนะคะ หรือหลวงพ่อนอง เรียมใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยพร้อมใช้แบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะนี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงพ่อนองนะคะ ด้านหลัง ใส่กรอบพลาสติกมีโค้ดชัดเจนให้พร้อมขึ้นคอแบบนี้นะคะ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่35นะคะ รายการที่35เป็นพระเนื้อดินพิมพ์ขุนช้างนะคะ เป็นพระเนื้อดินพิมพ์ขุนช้างแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆนะคะ เก่าๆเดิมๆแต่ยังคงความสวยคลาสสิกดีนะคะนี่ เป็นพิมพ์ขุนช้างนะคะ เป็นเนื้อดิน รายการนี้300 300นะคะ รายการที่36นะคะ รายการที่36เป็นพระผงหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะนี่ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ สวยดีเก่าดีแบบนี้นะคะ ลูกค้า เลี่ยมใส่กรอบกระเช้าเก่าๆเดิมๆนะคะ เลี่ยมใส่กรอบกระเช้าเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย พี่ดูผิวดูเนื้อก่อนนะ รายการที่36 400 400นะคะ รายการที่37นะคะ รายการที่37เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ เรียมใส่กรอบให้หนาๆแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมใส่กรอบหนาๆแบบนี้เลย นี่ มีโค้ดชัดเจนนะคะ ต่อโค้ดชัดเจนแบบนี้เลย หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้หนาๆแบบนี้นะคะ รายการนี้500 500นะคะ รายการที่38นะคะ รายการที่38เป็นหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้พร้อมใช้พร้อมขึ้นคอเลยนะคะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ รายการที่38นะคะ เก่าเดิมสวยดีแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เก่าเดิมสวยดีแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่39นะคะ รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่39รายการสุดท้ายนะคะ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเที่ยงน่วมมานานะคะ เป็นรูปถ่ายเก่าๆนะคะ อาจารย์เที่ยงน่วมมานานะคะ นี่ ด้านหลังภาพนะคะ มีการลงรอยอักขระแบบนี้นะคะ ด้านหลังภาพมีการลงรอยอักขระแบบนี้นะคะ เรียมใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยพร้อมใช้แบบนี้นะคะ รายการนี้400 400นะคะ สำหรับวันนี้นะคะร้านน้องขวัญพระบ้านนะคะ ก็มีพระบ้านๆราคาหลักร้อยนะคะ มาแนะนำให้พี่ๆได้รับชมรับฟังนะคะ มีทั้งหมด 39 รายการนะคะ ไม่ทราบว่าถูกใจโดนใจลูกค้าบ้างหรือเปล่านะคะ แต่หาก EP นี้พี่ยังไม่ถูกใจนะคะ พี่อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วรอชม EP ถัดไปในวันพรุ่งนี้นะคะ น้องจะมีพระบ้านๆราคาหลักร้อยมาแนะนำแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องขวัญต้องฝากร้านเล็กๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนเข้ามาเอ็นดูร้านน้องคนนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องขวัญต้องลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ